เริ่มจาก2ลังในวันนั้น ทุกวันนี้เราขายในอาทิตย์หนึ่งเราขายได้ประมาณ 50-60 ลังค่ะ แป้งนุ่มมาก พอแกะออกมาหอมนมเนย แล้วก็ที่สำคัญมีไส้ให้เลือก 30 กว่าไส้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่จุ๋มจิ๋มนะคะ พี่เป็นตัวแทนจำหน่ายขนมปังลุงชัยนะคะ อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ขายอยู่ในตลาดสุรนารีนะคะ อยู่ตรงข้ามบขส.ใหม่แห่งที่2นะคะพอดีไปเจอขนมปังลุงชัยในเพจ Facebook นะคะ ก็เลยสนใจเพราะในขนมปังลุงชัยมีการแจกขนมปังฟรี2ลังเพื่อเป็นการสร้างอาชีพ สนใจเลยติดต่อไปค่ะทีนี้ทางเพจก็เลยส่งขนมมาให้2ลัง แล้วเริ่มจาก2ลังในวันนั้น ทุกวันนี้เราขายในอาทิตย์หนึ่งเราขายได้ประมาณ 50-60 ลังค่ะ จากที่พี่ได้ชิม แป้งนุ่มมาก พอแกะออกมา หอมนมเนย แล้วก็ที่สำคัญมีไส้ให้เลือก 30 กว่าไส้ค่ะ ขนมปังลุงชัยไส้ที่ขายดีที่สุดนะคะ คือไส้ฝอยทอง ลูกเกด มะพร้าว ช็อกโกแลตแอลมอนด์นะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือครีมฮอนขายดีมากเลยค่ะ ผลตอบรับขนมดีมากค่ะ ก็จะมีแม่ค้าที่รับไปขายตามอำเภอ ตามหน้าโรงงาน แล้วก็ตามตลาดนัดนะคะ แล้วก็มีรถพุ่มพวง รถเล่จะมารับขนมเราไปนะคะ ยกลังนะคะ ซื้อไปทีละ2ลัง3ลังเขาซื้อไปเสร็จปุ๊บเขาขายได้ ก็มีผลตอบรับกลับมาซื้อใหม่อีกนะคะ ลูกค้าซื้อ3ชิ้น เราก็จะให้เอาเป็น4ชิ้นร้อยถ้าลูกค้าจะซื้อยกลัง เราก็มีให้ค้าไส้ได้ยกลังไปเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ขนมปังของเราอร่อยมากค่ะ เรามีจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะคะ ถ้าใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ให้มาติดต่อที่ร้านหนึ่งกาแฟในตลาดสุรนารีนะคะ หรือถ้ามีใครสนใจติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ